วันนี้มางานกฐินสามัคคีที่วัดป่าศรีโชคเมือง ที่บ้านครูสนิทครูวิไลตำบลขามใหญ่ จังหวัดอุบลของเราเลยเก็บบันทึกภาพเอาความรู้ประสบการณ์ดีๆมาฝากเป็นเรื่องแปลก ปลูกทุเรียนแต่ได้ผลมะละกอลองไปชมฟังกันครับ อ๋อคลิปนี้ไม่มีไมค์ติดต้องใช้เสียงเจ้าของช่องแทนนะครับ
สารไอ้แทนที่จะใส่พวกเคมีพวกที่มีพิษมีภัยนี่แกไม่ใส่นะแกใส่
ชีวภาพ
ชีวภาพปุ๋ยอินทรีย์ใช่ไหม
พวกน้ำหมัก ครับ
พวกน้ำหมักน้ำอะไรนี่โอ้ลุยเผื่อจะได้ความสำเร็จนี่หลังจากเกษียณมานี่แกเกษียณมา6 ปีแล้ว ได้กินลูกแล้วนี่
นี่สูงมากเลย
นี่
นี่กำลัง
โอ้นี่กำลังออกดอกออกผลเนาะ
มาดูฝั่งนี้ครับผม
นี่เป็นแค่บางส่วน
บางส่วนนั่นเอง
มีหลากหลายพันธุ์เนาะรู้สึกว่ามันจะได้ปุ๋ยมาจากทุเรียนนั่นนี่สนใจก็มาซื้อได้
ครับดูสิเลย
นี่ก็อีกพันหนึ่ง มีพันธุ์กิน ตำกินอร่อยใช่ไหมแล้วก็พันธุ์กินสุก
แล้วก็พัน กินสุก
มีพันธุ์ดำเนินนี่ผมได้ยินว่าปรุง แขกดำอย่างนี้นี่อย่างนี้ต้นไอ้พันธุ์แขกดำนี่แต่ว่าต้นมันอาจจะตะบุมตะบำหน่อย <laughs> ความสมบูรณ์ นี่แขกดำนี่เขาว่าตำอร่อยนะ
ครับ
พันธุ์ดำเนินนี่
เนื้อมันจะกรอบครับ
ดำเนินนี่ยาวๆใช่ไหมพันธุ์ดำเนินถ้าแขกดำนี่ก้านมันจะสีดำ
ครับ
นี่นี่
มีดำเนินนะครับ
อย่างนี้ตำอร่อยครับตำอร่อยตำอร่อย
ผลยาวๆลูกยาวๆนะครับ
แขกดำ โอ้น่าสนใจนะใช้เวลาแค่4 เดือน
ครับ
แล้วดินนี่ก็อาศัยดินจากที่เราใส่ทุเรียนไปแล้วไอใส่ปุ๋ยอินทรีย์อะไรนี่
ครับ
ลงไปที่ทุเรียนแล้วมันก็ส่งผลมาถึงตัวนี้เพราะว่ามะละกอนี่ยังรากไม่ลึกนะ
ครับครับ
ส่วนมากจะเป็นรากฝอยรากอะไรไปท่านดูตรงนี้ ดูมันดกจนกระทั่งว่า
นี่ลำต้น
ไม่รู้จะรับน้ำหนักยังไงความสมดุลของมันระหว่างลูกกับลำต้นของมันนี่มันจะสร้างความสมดุลโดยตัวมันเอง
ครับ
ปล่อยมันธรรมชาติเลยเราแต่มีแต่ให้อาหารมันแค่นั้นเนาะ
ปล่อยธรรมชาติ ครับ
เจตนาของแกนี่ที่ปลูกมะละกอนี่เท่าที่ผมถามนะ แกว่าถ้าปลูกทุเรียนนี่มันปีหนึ่งนี่ได้กินครั้งหนึ่ง
เออ
แล้วก็ไม่กี่ลูก
เออ
แต่ทำยังไงถึงจะฝากพี่น้องที่ไปเยี่ยมแกมาเยี่ยมแกได้ตลอดแกก็มองไปเห็นมะละกอนี่มะละกอนี่ก่อนที่จะมาขยายนี่แกทดลองปลูกมา 2-3 ปีแล้วนะ
ครับ
พอดูท่าว่าดีแกก็เลยเร่งเลยทีนี้
เร่งปลูกใหญ่
นี่ต้นเล็กๆนี่แกก็เร่ง
ขยายจนเต็มพื้นที่เลย
ขยายแทรกนี่ก็อีกพันหนึ่ง
ครับลำต้นรูปผลมันจะเป็นสีเหลืองๆขนาดผลดิบยังไม่สุกนะครับ
สีเหลือง ไม่ใช่ มันกำลังจะเป็นพายตายนะ
ไม่ใช่
หรือว่าเป็นลักษณะของพันธุ์มันอย่างนี้
ครับเป็นลักษณะพันธุ์นะครับ
อ๋อเป็นลักษณะของพันธุ์
ครับ
ก็สวยไปอีกแบบเนาะแต่ไม่รู้
จะไม่เป็นสีเขียวมันจะออกเป็น
ดูสิ สวยพันธุ์อย่างนี้ก็สวยถ้ามีที่ดินสักงานหนึ่งนี่ผมว่าได้หลายต้นเลยนะ
ได้หลาย
ท่านอรุณนี่มี2 ไร่กว่า3 ไร่เมียจะยกให้เนี่ย ไม่รู้ว่าท่านจะสามารถสนองเจตนารมณ์ได้หรือเปล่า
เออไปยกให้ลูกแล้วครับ
<laughs>
ไปทำแทนลูก
ช่วงนี้ขายวันละ 40-50 กิโล แต่ก่อนก็แจกนี่แหละครับมันเยอะมากก็ต้องขาย ถ้าไม่ขายก็คงไม่ได้ละไลฟ์สดแชร์ประสบการณ์แชร์คน
ตัวนี้แหละครับ
นอกจากนี้ยังปลูกพริกด้วยนะ
มีบารมีเรื่องขององค์ความรู้นี่ ทำอะไรก็สำเร็จตอนเป็นครูก็ได้เชี่ยวชาญ ซึ่งหายากเหลือเกินก่อนเนี่ยได้เชี่ยวชาญออกมาแล้วก็มาเอาดีทางเกษตร นอกจากเลาะแล้วนะครับ ก็ยังเอาดีทางเกษตร <laughs> เดี๋ยวมาฟังพี่แกเล่าให้ฟัง ว่าทำไมมาปลูกมะละกอแล้วมันได้ผลยังไงเบาให้ฟังเนี่ย
แต่ก่อนปลูกกล้วยน้ำว้า ปรากฏว่าปีแรกปีที่สองก็ดี ปีที่สามนี่เขาเรียกว่ามันตายภาย ก็เลยขุดทิ้งหมด มาปลูกทุเรียน ทุเรียนที่ปลูก5 ปีจะได้กินผล ปรากฏว่า6 ปีถึงได้กิน แต่ก็ไม่ได้กินเยอะมันดินมันไม่ดี มันไม่อากาศดินน่ะดีเรามาวัดค่า
อืม
pH แต่มันได้ 6.5 อยู่ แต่ว่าอากาศ แล้วก็ความร้อนในหน้าแล้งนี่มันสูงไม่เหมือนภาคอื่นเขา มันก็เลยไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ทุเรียน แต่ก็พอได้กินนะทุเรียนได้กินได้2 ปี
ทำไมมาปลูกมะละกอนี่แล้วได้ผลขนาดนี้
ตอนแรก ไม่ได้ตั้งใจปลูกค่ะ ไปซื้อต้นกล้าเข้ามาประมาณ10 ต้นก็มาปลูกข้างต้นทุเรียน ปรากฏว่า ทุเรียนที่เราปลูกน่ะ มันไม่ตายหน้าแล้งมันก็ไม่แห้งไม่อะไรเลย เราก็นึกว่า ถ้ามีต้นไม้เป็นไม้ ล้มลุก เพื่อเอามาปลูกบังแสงสักหน่อย มันก็คงจะดีก็เลยเอามะละกอมาปลูกแซม พอปลูกไปมันก็
อืม
ไม่รู้เป็นเพราะอะไรมันขึ้นมามันจะงามเจริญงอกงามได้ดี ก็เลยเอามาปลูกแซมไปทั่วหมดเลย
อืม
เดี๋ยวนี้มีอยู่ประมาณ200 ต้น
อืม ไม่ส่งผลกับทุเรียนนะ
ไม่เกิดผลค่ะ ก็เกิดผลดีด้วยซ้ำเพราะว่าไม่
อ๋อ
ทำให้ทุเรียน หน้าแล้งนี่ทุเรียนจะไม่เกิดโรคไม่แห้งใบจะไม่แห้ง
อืม โอ้ทางนี้ต้นสูงเนาะทางนี้ต้นสูง
ต้นสูงค่ะ นี่มะละกอส่วนที่เขาเรียกว่าแขกนวล
อืมแขกนวล
ตัวเองชอบกินมะละกอสุก
อ๋อมะละกอสุกฮอลแลนด์แล้วก็อะไรอีกพี่
ฮอลแลนด์แขกนวลแล้วก็แขกดำ
อืม
แล้วก็ดำเนิน
ไหนดำเนินเป็นผลยาวๆนะบ่ดำเนินนี่
นั่นดำเนินค่ะ
อ๋อดำเนินนี่ยาว
นี่ฮอลแลนด์หมดเลยค่ะ
ๆอืม
นี่ก็ฮอลแลนด์เลย
ฮอลแลนด์ค่ะฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์กับเป็นผลกลม
ฮอลแลนด์แบบฮอลแลนด์ก็มีหลายแบบนะอันนี้แบบปุ้มอร่อยที่สุด
เออนี่ฮอลแลนด์
คือเราเอามาปลูกแล้วต้นไหนที่อร่อยที่สุดเราจะเอามาทำพันธุ์เอง
ๆเพาะพันธุ์เอง
เพราะพันธุ์เองหมดเลยไม่ได้ซื้อ
อืม
ปลูกประมาณ200 ต้นนี่ไม่เคยซื้อ เราเอาต้นที่ กินแล้วอร่อยแล้วก็ ลูกดกมาปลูก
อืม
แต่ปลูกต้นไหนมันก็
ดี
ดี แปลงจะต้องทำเป็นให้มันสูงเพราะที่เราไม่สูงต้องทำให้เป็นภูสูงนะ
ปูนดินขึ้นมา
ต้อง ทำเป็นหลังเต่าแบบนี้
ทำเป็นหลังเต่า
ทำเป็นหลังเต่า
อืม
เสร็จแล้ว ก็ ปลูก เวลาปลูกให้ปลูก45 องศา
อ๋อไม่ใช่ตั้งตรง
อย่าตั้งตรง
โอ
ตะแคง
ถ้าตั้งต้รงมันจะสูง
อ๋อให้ตะแคงว่าอย่างนี้นี่ถึงมันเอ็น
อืม อ๋อต้องปลูกเอง
อันนี้ ใครมาก็บอกว่ามะละกอพันเตี้ยเหรอไม่ใช่วิธีการปลูกธรรมดาหมดเลย
อื ม
แต่วิธีการปลูก
อืมได้ตัดไหมเนี่ยได้ตัดไหม
เทคนิคการปลูก ไม่ตัดค่ะ
อืม
นี่แต่มีต้นหนึ่งทดลองดูว่าให้มันได้2 ต้นในต้นเดียวกันมาดูสิคะ ก็ได้ผลอยู่นะ ตัดเวลามันขึ้นมาเราตอนเป็นก้าขนาดนี้แหละ
แล้วก็ทับกิ่ง
เราก็ตัดลองดู
เออ
ให้มันเป็นกิ่งสองกิ่ง มันก็จะได้สองต้น
โอ้
อืม
2,000เลยใช่ไหมครับ
สอง
ต้นเดียวนี่ 2,000
ต้นเดียว พันเดียวนี่แหละ แต่ว่าได้สองต้น
อ๋อได้สองต้น
อืม
โอ้ยมีเทคนิค
โอ้ทดลองไม่ตายบ่
ไม่ตาย
เห็นบางบ้านนี่ตัดแล้วตายนะ
ไม่ตายตัวนี้ เวลาตัดแล้วต้องใส่น้ำเยอะๆทุเรียนเราอยู่ร่ม อันนี้ทุเรียนเรานี่ประมาณ3 ปีเพราะว่าเราน้ำตายแล้วปลูกไป
เออตายแล้วปลูกใหม่สิทนได้บ่ตายแล้วปลูกอีกตายแล้วปลูกอีกนี่มันสิทนอยู่ได้แต่บ่ทำบ่เหลือ
ก็ เพิ่งครั้งที่สองนี่แหละ ครั้งที่หนึ่งมันตัวต้นใหญ่อย่างนั้น
มันแตกนี่เพราะอะไรพี่
มันจะเป็นเชื้อราเข้า
อ๋อเชื้อรา
แต่ว่าเราก็เอายาฆ่าเชื้อรามาทา
อ๋อ
มันก็จะหายไปมันนี่ก็อยากให้มันเกิด เพราะว่าแต่ละกิ่งแต่ละใบคือตัวกินอาหารทางนั้น
อืม
เราให้มันแตกไปที่ยอดอย่าให้มันแตกที่กิ่ง
อืม
ต้องเอาออกตลอด
นี่ต้นทุเรียนเนาะ
อันนี้ฮอลแลนด์
อืมฮอลแลนด์
มีต้นนั้น
อดุลนี่ถ้าอยากได้ผลเร็วนี่ไม่ยาก มาปลูกที่นี่แล้วขุดไปต้นใหญ่ๆแล้วไปปลูก <laughs> ฮะ
ผลทุกต้นนะและปลูกประมาณ200
วัฒนาดิน
ต้นนี่ไม่มีต้นผู้สักต้น
เอา
ไม่รู้มันเป็นอะไร
เอาเป็น
แปลกนะ
<laughs> มันมีต้นผู้ด้วยใช่ไหม
ไม่มีค่ะไม่มี
นี่
โอ
บาง้สวนปลูกมีต้นผู้ต้นผู้นี้จะไม่มีลูก
เออ มันมีต้นผู้ถ้าต้นผู้นี่มีแต่ดอกนะ เออ
มันจะเป็นต้น
1 2 3เด้อ4 5 6 7 8 9 10 11 12 14 15ยิ้มแน่ยิ้มแน่ยิ้มอาสาธุแน่ค่ะสาธุเอาบุญเด้อ บ้านทางบ้านคนบ้านอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ